สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง เพนกวิน ดวงตกถึงฆาต ส่วนนายกผิดคาดมาก เฮทั้งประเทศ ซินแสเข่ง เผยเพนกวิน ดวงตกถึงฆาต ส่วนนายกผิดคาดมาก เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2564 ซินแสเข่ง อาจารย์ชนทัศน์ ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์ พยากรณ์แห่งประเทศไทย วิเคราะห์วิกฤตสาเหตุจุดเริ่มต้นเดือนมรณะ 7 สิงหาคมของทุกปีที่มีผลต่อดวงเมือง ในวันที่ 21 เมษายน ปี 2325 กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ต่อสถานการณ์ประเทศว่า เป็นราศีเดือนวอกที่มีผลปะทะต่อดวงประเทศ ที่ตั้งดวงเมืองไว้เมื่อวันที่ 21 เมษายน ปี 2325 เป็นปีปะทะเดือนสิงหาคมของทุกปี ที่ทำให้เกิดปัญหาอัปมงคล ความวุ่นวาย ตกเหตุให้เกิดอาเพศ แตกแยกพลัดพราก และตายจาก ทำให้ต้องระวังและมีผลกระทบต่อสถานการณ์ประเทศ บ้านเมืองจะเจอมรสุมหนัก บวกกับ 2 ปีที่ผ่านมา ดวงเมือง ดวงโลก ถูกคลุมด้วยดาวมฤตยู ดาวเสาร์ ทำให้เกิดเหตุรุนแรงต่างๆ เกิดขึ้นเช่น สงครามโลก โรคระบาด ความขัดแย้ง แปรเปลี่ยน และภัยพิบัติ ประกอบกับดวงนายกที่ต้องเข้ามารับเคราะห์กับสถานการณ์ เหมือนกับแพะรับบาป พระเคราะห์ที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่นายกยังคงคงกระพันอยู่ได้ เพราะดวงนายกได้รับการเสริมพลังจากดวงเมืองคู่กัน ทำให้อยู่ได้นาน แต่ก็อยู่ในดวงที่มีบริวารหรือคณะรัฐมนตรีที่ยังทำให้วุ่นวาย เพราะหวังผลประโยชน์บนความทุกข์ของประชาชนที่รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์ และส่งผลถึงนายกที่ต้องรับเคราะห์แทน ส่วนผู้นำประท้วงอย่างเพนกวิน ดวงตกแตกแยกพลัดพราก และระวังตายจาก หากประเทศต้องการความสงบก็ควรหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดขึ้น ปัญหาเหตุความรุนแรง เพราะเป็นเดือนแห่งมรณะ ซินแสเข่งกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า เดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่มีผลกระทบต่อดวงเมืองตามหลักโหราศาสตร์แล้ว ยังมีผลกระทบต่อดวงของคนด้วยเช่นกัน สำหรับผู้ที่เกิดในปีนักษัตริย์ ขาล กุล และมะเส็ง ควรระมัดระวังให้มาก ไม่เหมาะที่จะทำการมงคลใดๆ ให้หลีกเลี่ยง ระวังในเหตุที่จะเกิดขึ้น ทำให้แตกแยกสับสนขัดแย้ง และเบียดเบียน และได้เวลารับความเดือดร้อนใจที่จะเกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม ซินแสเข่ง เผยว่าเพนกวินดวงตกถึงฆาต ส่วนนายกยังอยู่อีกนาน รอดูสถานการณ์กันต่อไปครับ ขอขอบคุณข่าวจาก siamstreet.com ครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ